สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้คืออยากกินเมนูปลากระป๋องค่ะพี่น้อง นี่หมวยได้ปลากระป๋องมากินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ฮ้อนอีหลีค่ะพี่น้อง ควันอายทวนๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวเอาไว้นี่ ประมาณ โอ้ อันนี้มีสี่ตัวค่ะพี่น้อง ถือว่าหลายเด้อค่ะ ใส่พริกป่นลงไป กินแบบง่ายๆ นี่แหละค่ะ เอาเยชูลงไปนำน้อยหนึ่ง แล้วก็น้ำปลา เพราะว่าอยากได้กลิ่นเพิ่นค่ะพี่น้อง ผักชีต้นหอม แล้วก็หอมแดงซอย บีบบักนาวลงไปนำ มีคนว่าอันไฟหมวยแสบตา ก็เลยลองปิดเบิ่งค่ะพี่น้อง คลิปหนึ่งว่าสิเป็นแนวใด อ้าว บัดนี้ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกัน คิดอยากค่ะพี่น้อง ความคิดอยาก บ่มีอิหยังมาห้ามได้ <laughs> นี่ ใส่กระเทียมลงไปนำ อร่อยมาก ข้าวสวยฮ้อนๆ กับปลากระป๋อง สะระแหน่ มะเขือเปราะจานม่วง อันนี้บ่ทันสุกเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้สุกแล้ว มะเขืออันนี้ต้องกินสุกเด้อค่ะพี่น้อง จั่งแซ่บ ลูกโดด ทั้งพริกป่นทั้งลูกโดดค่ะพี่น้อง ลืม ปลาแห้งค่ะพี่น้อง ของพี่อีสานบ้านสาวเฉิมนะคะพี่น้อง ของพี่สาวสุดสวยนะคะ เพิ่นเอาให้หมวยมาชิม เพิ่นเอาให้บักหลายหนึ่งค่ะพี่น้อง เฮาก็สิได้ทอดกิน ผู้ใดอยากกินอยากชิมก็ทักเพจเพิ่นเนาะค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิมเด้อค่ะ อร่อยอะ ทอดไฟอ่อนๆ สุกละหวานค่ะพี่น้อง เนื้อบ่เหนียว แต่ว่าถ้ากินแบบว่า ดิบๆ อะ เนื้อเพิ่นอยากเหนียวแน่ค่ะ มะเขืออันนี้ น้องไปหาอันปลากระป๋องมาให้ สองเซเว่นค่ะพี่น้อง ได้เซเว่นที่เท่าไหร่บี
สาม
ได้เซเว่นที่สามพี่น้อง หมายถึงว่ายี่ห้อนี่เด้ ไผมักยี่ห้อหยังก็ได้เบิดค่ะพี่น้อง ตามเฮามักเลย ปลาพี่เฉิมแบบสะอาดแฮงค่ะพี่น้องมึง ลาวเฮ็ดสะอาดสะอาด พี่สาวสุดสวย กระเทียม แบตจะหมด ต้มซุปก็สิแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ซุปใส่ปลาทูก็ได้ ใส่งาก็ได้ หรือไผบ่มักก็บ่ใส่ค่ะพี่น้อง ปลาแห้งแบบนี้ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับแจ่วค่ะพี่น้อง กับตำบักหุ่งก็แซ่บ ให้สะอาดแฮง อันนี้ของพี่เฉิมเด้อค่ะ พี่สาวเฉิมเนาะค่ะ เพจเพิ่นอีสานบ้านสาวเฉิมเด้อค่ะพี่น้อง อร่อย หอมหัวใหญ่ หวาน ฉุน ขึ้นดังเลย แต่ว่าบ่แฮงส่ำสีม่วง ส่ำหอมแขก แซ่บค่ะพี่น้อง อาหารแบบว่า กินหยังก็ได้ค่ะพี่น้อง ว่าแต่คิดอยากได้เบิด บ่ต้องเลิศต้องแบบว่าหรู บางมื้อเฮาก็อยากกินแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง แซ่บ อิ่มท้อง เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ลางเทื่อแบบอยากกินง่ายๆ แต่ว่าข้าวต้องฮ้อนค่ะพี่น้อง หมวยอะ แซ่บ ได้เบิดเลย ปลาพี่เฉิม ปลาแห้ง อร่อย เพิ่นเฮ็ดสะอาดอีหลีค่ะพี่น้อง อิ่มอร่อยแบบง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากวันนี้ เอา มื้อนี้กะ ผู้ที่เพิ่นบอกว่าคลิปหมวยมันแจ้งโพด มันแสบตา หมวยกะลองปิดไฟให้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดกะคอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อค่ะ ว่าให้ปิดหรือให้เปิดเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้หมวยกะขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อค่ะ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจดีๆให้หมวยมาโดยตลอด กะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ช่วงนี้กะเฮ็ดร้านก๋วยเตี๋ยวนำแหน่ แล้วกะจะออกสินค้าใหม่นำแหน่ กะลางเทื่อมาช้า เฮ็ดคลิปบ่ตรงเวลาจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า